เอาไหมยามลเชยลอยบ้านมาอหองอะไรนะมันมีขวดเอ็ม่แน่อยังต่อเอ็ไม่โดห้องว้าวตาท้งเดตาม่ทั้งเม่อกียาเลยเอาไหมเอ๊ะตเี่ยเออเออาเม่กี้เรื่องย้อนจอ่เอา

วัล้นะลาเลยไอ้ไอกูอาบน้แล้วเยไอ้พี่ายี่้าี่นี่ีพองเแขงกาเลยนั่งเตี้ยมนั่งเดี๋ยวนั่งอกแดกเลายิ่ไรละตังเร้ยมอัเกล็ดเฮ้ยผเ้าบาทเฮ้ยเฮ้ยตุ เฮ้ยบอยเฮ้ยบอยบอยบอยเอ้บอยไอ้บอยดบอู้ไอ้เมานะนะนีคือเมาเป็นยังสี่นะฮะนี่เมาเป็นยังสี่นะตื่นละบ่